เราก็อยากจะร้องเพลงให้พี่ฟังนะคะเป็น สดๆนะคะ
สดด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
พี่เต้นมาร้องตรงกลางด้วยคนอยู่ข้างหลังแล้ว
น้องกี้
พวกเราอยากให้คิดว่าไม่ว่าวันนี้หรือว่าวันไหนพวกเราก็จะรักพี่ตลอดไป
ฟ้านั้นมีตา ที่ฟ้านำเธอมาร่วมทางอยู่กับฉัน ท่ามกลางคืนวัน ที่เหนื่อยล้ากายใจ ให้ยังพอมีแรงสู้ไป ถึงเราก็รู้ว่าฉันยังมีมือของเธอถึงฉันนั้นพลั้งนั้นพลาดอะไรไปอย่างน้อยยังมีเธอเป็นเหมือนเส้นชัย และทุกๆครั้งที่เสียอะไรไปเท่าไรและที่ทุกครั้งว่าได้อะไรมาและพบว่าฉันโชคดีสักเพียงใด ที่พบเธอ อยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ จากวันไหน ฟ้าคงจะผิดหวัง อยู่กันอย่างนี้หัวใจ จะฝากฝัง ใส่มือเธอนั้น อย่าไปไหนอย่าไปไหน อย่าไปไหน เมื่อฉันลืมตา ก็ขอแค่ได้มองเห็นเธออยู่กับฉัน หนทางจะไกล สุดขอบฟ้าไม่หวั่น ให้รางวัลเป็นเธอมาแล้ว ถึงเราก็รู้ว่าฉันยังมีมือของเธอแม้ฉันนั้นพลั้งนั้นพลาดอะไรไปอย่างน้อยยังมีเธอเป็นเหมือนเส้นชัย และทุกๆครั้งที่เสียอะไรไปเท่าไรและทุกๆครั้งว่าได้อะไรมาและพบว่าฉันโชคดีสักเพียงใด ที่พบเธอ อยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ จากกันวันไหน ฟ้าคงจะผิดหวัง อยู่กันตรงนี้หัวใจ จะฝากฝัง ใส่มือ เธอนั้น อย่าไปไหนอย่าไปไหนอย่าไปไหน
ตื่นเต้น รู้สึกดีใจมากนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เป็นครั้งนี้ที่เป็นการ meeting ที่มีความรู้สึกแบบรู้สึกเหมือนมันไม่ใช่แค่ เราเป็นแบบชื่นชอบผลงานน่ะมันคือเหมือนกับทุกคนเป็นน้องแล้วก็เป็นพี่ของกี้ แต่ละคน อย่างเราก็มีพี่รุ่นใหญ่นะคะพี่เมาพี่หน่อยเป็นพี่ของเรา เรามีรุ่นเล็กก็จะเป็นรุ่นเนี่ยนะคะ Generation เป็นGirl Generation นะคะ ก็จะมีประมาณนี้ อันนี้หัวหอกนิดนึง หัวหอกนี่จะเป็นเราจะมีตากล้องนะคะ เป็นพี่อ้อย พี่อ้อยนี่เขาก็จริงๆเขาไม่ได้เป็นแฟนคลับนะคะ เขาเป็นแม่เขาดึงมาเพราะว่าเป็นตากล้องสมัครเล่น ก็ นี่ก็งานยุ่งเหมือนกันเพราะว่าต้องขายขนมด้วย แต่ว่าก็ยังปลีกตัวมาต้องขอบคุณ แล้วก็ น้องๆน้องๆหรือเปล่าอายุเท่ากันไหมเนี่ยคนใหม่ๆที่เรายังไม่เคยเจอกันบ่อยๆนะคะ ก็รู้สึกดีใจมากที่ทุกคน เขาเรียกว่าอะไรดี เห็นความสำคัญของกี้นะคิดว่าแบบ คือการที่คนเราจะมาเจอกันได้อะ มันต้องมีบางอย่างที่มันต้องมีคอนเน็กกันอะไม่รู้สิเชื่ออย่างนั้นอะแล้วก็ ไม่อยากให้คิดว่าเราเป็นแฟนคลับแต่อยากให้คิดว่าเราเป็นพี่น้องกันจริงๆแล้วก็มีอะไรเนี่ยก็ ถ้ากี้ไม่ได้คุยบ่อยๆหรือว่าอาจจะแบบเฮ้ยคนนี้น้อยไปคนนั้นน้อยไปจริงๆแล้วมันไม่ใช่จริงๆแล้วอ่ะ เหมือนกันทุกคนแล้วก็รักทุกคนเหมือนกันแล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาหรืออะไรเงี้ยอยากให้เข้าใจนะ บางทีก็เนี่ยเห็นติดตามอยู่ทุกคนดูใน Facebook ทุกคนแล้วก็ยิ้มอยู่ห่างๆเห็นน้องๆเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เข้าไปเตรียมสอบหรือว่าทุกคนจะแบบ ทุกคนอย่างน้องโบป่วยใช่ไหมลูก พี่ก็เป็นกำลังใจให้นะคะหลายๆคนเลยก็วันนี้ ไม่รู้จะพูดอะไรดี ขอบคุณมากค่ะแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่รักกันแบบนี้ <laughs> ก็พี่เต้ก็มีอะไรจะพูดด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าพี่เต้เป็นคนอยู่เบื้องหลังแล้วขอเสียงตบมือให้พี่เต้ด้วยค่ะ อันนี้เลยค่ะอันนี้อย่าร้องไห้ เฮ้ยอย่าร้องไห้นะ อ่ะพูดอะไร
พี่เต้ก็ขอขอบคุณแทน กี้ที่ทุกคนก็ ช่วยกันว่าจะเจออะไรต่างๆนานา ก็ขอเป็น กำลังใจแล้วก็ เหมือนทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กี้พี่เต้ก็เป็นเหมือนกันแล้วก็โดยเฉพาะทุกคนที่เป็นแฟนคลับเก่าและใหม่ พี่เต้ก็หวังว่าทุกคน ก็น่าจะรักเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันแล้วก็อยากขอทุกคนว่าเราไม่ใช่คือแฟนคลับขอให้ทุกคนนะเป็น ครอบครัวเดียวกันเหมือนบ้านหลังหนึ่งอยู่ด้วยกันแล้วมีสนุกสนานแล้วก็ไม่อยากให้ทะเลาะกันเองภายในกลุ่ม ถึงจะมีอะไรปุ๊บเราคุยกันเราเคลียร์กันได้แล้วก็ขอบคุณไม่ว่าแฟนคลับที่อยู่ในกรุงเทพต่างจังหวัดพี่สอนน้องออมที่มาจากพี่อาจจะรู้จักชื่อไม่หมดหรืออะไรเงี้ยก็ขอโทษด้วยแล้วก็พี่คิดว่าทุกคนก็ รักกันนะดีกว่าไม่อยากให้ทะเลาะกันรักกันดีกว่าแล้วก็ขอให้ทุกคนช่วยกันสู้
พี่เต้พูดไม่เก่งพี่เต้พูดไม่เก่ง เขาไม่ทะเลาะกันเขารักกันจะตายอะไรเงี้ย
กันแล้วก็ฝ่าฟันไปด้วยกันปีหน้าน่าจะมีอะไรที่ดีกว่านี้
ใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วก็มีเรื่องที่ดี
ปีหน้านะคะ เราก็จะมีผลงาน ที่ทุกคนน่าจะได้
มีอะไรเซอร์ไพรส์เยอะเลยแล้วก็ขอให้ทุกคนเซอร์ไพรส์หลากหลายเลย
หลากหลายเลยล่ะ แล้วเราก็จะรักกันไปอย่างนี้
แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นทุกๆคนเนี่ยก็ต้องใจแล้วก็ขอบคุณพี่มากพี่หน่อยที่เป็นผู้ใหญ่ของเราที่มาในนี้เหมือนกันด้วยตบมือด้วยนะคะ
พี่หน่อยด้วย พี่หน่อยด้วยค่ะพี่หน่อย
ไม่มั่นใจก็มา คนบ้านเดียวกัน มีแม่จะพูดหรือเปล่าก็ไม่รู้
แม่
แม่แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่ง
แม่ แม่มาคุแม่มา
เชิญแม่อ้อยค่ะ
โอ้นี่แหละคนนี้แหละปรมาจารย์ด้านการพูดอยู่ตรงนี้ตรงนี้
ตบมือแม่อ้อยเลยค่ะ แม่อ้อยพูดความในใจหน่อยค่ะ
ไม่ต้องพูดอะไร ซึ้งเลย
เยอะเยอะมีเรื่องพูดเยอะมีเรื่องพูดเยอะ สวัสดีลูกๆทุกคน แม่อาจจะไม่เทคโนโลยีหมายถึงว่าทำอะไรในโทรศัพท์ไม่เป็นนะแต่ว่าเวลาพูดอะไรพูดด้วยความจริงใจ ไม่มีโกหกไม่มีเล่ห์เหลี่ยมและไม่มีกลโกงใดๆทั้งสิ้น <coughs> ในฐานะที่พิงกี้ก้าวขึ้นมาเป็นเวลาถึงเกือบ20 ปีแล้ว แฟนคลับอาจจะมีทั่วประเทศ